กรรมการรอคุณอยู่ในอีก109ข้างหน้า เชิญครับ
มีชีวิตมันเป็นดังความฝั
เรามาชมอะไรที่ดีๆกันในปีนี้นะคะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องรักทำไม
ชอบจังเลย สูสีมากๆ
สองคนนี้พี่บอกได้เลยว่าแบบ top form ในแบบของตัวเอง ผลงานดีมีคุณภาพในปีนี้ของสีแดงเจิดจรัสพิพัฒน์มงคล You wreck me yeah you
โอ้โห
คุณคือคนที่
ในที่สุดประเทศไทยก็มีนักร้องที่มีคุณภาพจริงๆ